ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดสับตะไคร้กดกระดิ่ง กดติดตามคอมเมนต์ให้แม่น้องฟีนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ไปรับชมได้เลยค่ะ วันนี้แม่น้องฟีนจะพามาทำไก่สเต็กนะคะ แต่ทำเสร็จแล้ววันนี้ไก่ของเราก็หั่นเป็นเฉียงๆแล้วก็เราก็หมักด้วย เครื่องปรุงตราผงสเต็กตราโลโบมาจากไทยนะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษแต่ส่งมาขายที่เยอรมันนะคะ ผงสเต็กของไทยเรานี่แหละค่ะ แม่น้องฟีนก็หั่นไก่แล้วก็เอามาหมักไว้สักประมาณ ครึ่ง1 ชั่วโมงอะใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ ปิดฝาเนี่ยค่ะปิดฝาแล้วก็ใส่ตู้เย็นเนาะค่ะ แล้วก็ เสร็จแล้วแม่น้องฟินก็เสียบไม้เนาะค่ะ เสียบไม้เสร็จแม่น้องฟินก็จะทอดนะคะ ทอดแล้วก็น้ำจิ้มมันก็จะอยู่ในซอง แม่น้องฟินก็จะเอาน้ำจิ้มมานะคะ เอาน้ำจิ้มมา เดี๋ยวสักพักเราจะไปทำกันว่า ไก่สเต็กเป็นยังไงก็เปิดไฟก่อนนะคะ ตอนแรกก็เปิดน้ำมันก่อนทอดไปก่อนเนาะค่ะ ให้รอให้น้ำมันร้อนแล้วเราก็จะทำน้ำจิ้ม แล้วก็จะจัดเสิร์ฟใส่จานเนาะค่ะ แล้วก็จะจัดเสิร์ฟใส่จาน เดี๋ยวว่าแม่น้องฟินจะทำอร่อยแค่ไหนนะคะ รอน้ำมันร้อนก่อนเนาะค่ะ น้ำมันก็เริ่มจะร้อนแล้วนะคะ น้ำมันเริ่มจะร้อนแล้วเราก็จะทอดไก่กันเนาะค่ะ ไก่ที่เราหมักไว้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะทอดไก่สเต็กกันเนาะค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดสับตะไคร้และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องฟีนเผื่อจะมี กำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมอย่าลืมคอมเมนต์และกด ไลค์กดตะไคร้อยากให้แม่น้องฟีนทำยังไงหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แม่น้องฟีนก็จะไปตามถึงทุกที่เลยนะคะ แล้วก็จะ ใช้ช่องสำรองนะคะ กดให้นะคะ อันนี้เราก็ทอดไก่เนาะ ไก่เราจะเสียบเป็นไม้ไม้น่ารักอย่างนี้เลยนะคะน่าทานมากค่ะวันนี้เราทำให้สามีเราทานค่ะ เสียงทอดไก่นะคะ เราก็จะทอดประมาณ5ไม้ไปก่อนเนาะค่ะ5 ไม้ไปก่อนเลยนะคะ รอให้ไก่สุกก็ทอดอีกอันหรือจะทอดพร้อมกันไปหมดไปเลยก็ได้เนาะมันไม่เยอะเนาะค่ะ โอเคค่ะ เราจะวันนี้เรายัดไปทุกไม้เลยนะคะ ทอดเสร็จแล้วนะคะ แล้วแม่น้องฟีนก็จะทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเราเทสำเร็จรูปแล้วนะคะ เราก็ได้จาก ผงสเต๊ะของไทยนะคะ This is from Thailand นะคะ from Thailand. Yes, I making very good chicken stick. มี <laughs> พูดผสมภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ ต่อไปก็จะทำคลิปแบบว่าผสมภาษาอังกฤษ เราก็จะทอดไปเนาะค่ะ ทอดแล้วก็น้ำจิ้มเราก็ตั้งไว้เนาะ เราจะทำน้ำจิ้มไปด้วยเลยนะคะ น้ำจิ้มทำง่ายๆน้ำจิ้มของเราก็คือมีน้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปึกนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ นี่ค่ะ ของไทยนะคะ ส่งมาขายที่เยอรมันนะคะ แล้วก็ ใส่แค่น้ำปลาไป แล้วก็กะทิชาวเกาะนะคะ กะทิชาวเกาะ วันนี้เราจะเช็คกะทิด้วยนะคะว่า กะทิของเราอ่ะ ที่เหลืออยู่จะใช้ได้ไหม แม่น้องฟินเช็ค ถ้าใช้ไม่ได้เราก็จะใช้ของใหม่เนาะค่ะ กะทิยังใช้ได้เพราะแม่น้องฟินซื้อมาของใหม่ของเรานี่อีกกล่องหนึ่งเก็บไว้เลยค่ะ อีกกล่องหนึ่งเก็บไว้เลยค่ะ เพราะว่าเอาไว้ใช้ตอนต่อไปค่ะ เราก็จะใส่ กะทิไปในน้ำจิ้มนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บไปก้อนนึงนะคะ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็เราค่อยปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะ เคี่ยวไปค่ะ เปิดไฟอ่อนๆ เคี่ยวไปเลยนะคะ เคี่ยว แล้วก็รอให้ไก่สุก ทำง่ายค่ะ ทำง่ายค่ะ ระหว่างที่ไก่ เรารอให้ไก่สุกเราก็ ไก่ก็กลับได้นะคะ หม้อเล็กนิดเดียวนะคะ เพราะเรา ทำให้แฟนทานไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ เต็มหม้อเลยค่ะ เห็นไหมกำลังจะสุกเหลืองแล้วค่ะ ทอดไปใจเย็นๆค่ะ เปิดไฟปานกลางนะคะ เห็นไหมคะ แม่น้องฟีนหมักไว้อร่อยมากค่ะ แล้วเราก็รอให้น้ำจิ้ม รอทอดไปด้วย แล้วก็ทำน้ำจิ้มรอไปด้วยค่ะ ให้รอ เราใส่ไปในหม้อให้หมดเลยค่ะ ให้อันนี้ละลายเนาะค่ะ เนี่ย ค่ะให้น้ำจิ้ม เราก็ให้ไก่สุกรอให้ไก่สุกแล้วก็ทำน้ำจิ้มไปพร้อมกันเนาะค่ะ โอ้ยช้อนเราก็คั่วน้ำจิ้มไปให้น้ำตาลละลาย เห็นไหมคะ ทุกอย่างก็เริ่มจะดีแล้วค่ะ ค่ะ เราก็คนไปนะคะ น้ำจิ้มคนไปค่ะน้ำจิ้ม ใส่กะทิตามต้องการปริมาณตามต้องการไม่ต้องใครชอบหวานชอบ น้ำปลาก็ ทีนี้เราก็ใส่ด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาก็สัก2 ช้อนแล้วก็จบกันฝรั่งเขาไม่ชอบพริก ปกติจะมีมะขามเปียกแต่ไม่ต้องใส่มะขามเปียกอันนี้มันสำเร็จรูปมาแล้วค่ะ เราก็คนรอให้ไก่สุกเนาะค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดตะไคร้และคอมเมนต์ให้แม่น้องฟีนด้วยนะคะเดี๋ยวจะตามไปถึงทุกบ้านเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ จริงใจมาจริงใจกลับทุกคนนะคะ ถ้าไม่พรุ่งนี้ก็วัน มะรืนนะวันสองวันไม่ให้ AIA เขาจับได้เนาะค่ะ เห็นไหมไก่เริ่มจะสุกแล้วค่ะ อร่อยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ น้ำตาลก็เริ่มละลายแล้วค่ะน้ำตาลเริ่มละลายน้ำจิ้มแล้วค่ะ เราเติมกะทิไปอีกได้นะคะเติมกะทิชาวเกาะนะคะกะทิของเราก็คือกะทิชาวเกาะค่ะเราใช้กะทิชาวเกาะ รสชาติมันคงจะอร่อยน่าดูค่ะเพราะว่าเคยทำมาหลายครั้งแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะกดสับตะไคร้กดกระดิ่งให้แม่น้องฟีนด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ น้ำจิ้มเราได้แล้วค่ะน้ำจิ้มเราได้แล้วค่ะ น้ำจิ้มเราได้แล้วก็ปิดไฟเลยนะคะเราปิดไฟน้ำจิ้มก่อนนะคะ อันนี้เอาไว้ใส่ช้อนตักน้ำจิ้มค่ะ นี่ค่ะ กินที่ไรจะใช้อันนี้ประจำค่ะ ตราโลโบนี่แหละค่ะ ใช้ประจำเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเราไม่มีเวลาเราเร่งด่วนเนาะเราเลยใช้ตัวนี้ อ้าวจากนั้นก็รอให้ไก่สุกก่อนนะคะ เราจะรอให้ไก่เราสุกก่อนนะคะ ไก่เราก็น่าทานมากเลยค่ะเนี่ย เราก็ รอกลับไปก่อนนะคะ และแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จัดใส่จานนะคะ แล้วเราก็จะทานกันแล้วนะคะ อร่อยไหมอร่อยนะคะ นี่แหละไก่สเต็กของแม่น้องฟีนทำเสร็จแล้วนะคะ พร้อมทานได้เลยนะคะ สวัสดีขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ อย่าลืมกดสับตะไคร้กดกระดิ่งและคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้แม่น้องฟีนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ